หลังจากที่กลุ่มคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงถล่มนายพิพัฒน์โรจน์วณิชากรหรือเสี่ยหวดเจ้าพ่อบ้านบึงเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2532 พร้อมกับร้อยตำรวจเอกอุทัยปักษานนท์และคนขับรถเจ้าพ่อเสียชีวิตรวม 3 ศพแล้ว ทางกรมตำรวจได้สั่งการให้พลตำรวจตรีสนั่นตู้จินดาเข้าควบคุมคดีและดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพื่อจับกลุ่มมือปืนและผู้บงการมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ทางนี้ด้วยกลุ่มมือปืนกระทำการอุกอาจใช้อาวุธสงครามฆ่าคนในเวลากลางวันในย่านชุมชน อันเป็นที่สะเทือนขวัญของชาวบ้านและนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนโครงการอุตสาหกรรมใหม่ชายฝั่งทะเลตะวันออก กระทรวงมหาดไทยยังส่งชุดเฉพาะกิจของพลตำรวจตรีชลอเกิดเทศเข้าไปร่วมสืบสวนคลี่คลายคดีด้วย ภายใน1 สัปดาห์คดีก็เริ่มคลี่คลายจากพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุและเห็นเหตุการณ์ ได้ระบุหนึ่งในคนร้ายเดินขาลากไปตรวจสอบผลการสังหาร หลังจากที่มั่นใจว่าเหยื่อตายทั้งหมดกลุ่มมือปืนจึงได้ถอนตัวกลับ และจุดนี้เองที่นำไปสู่การออกหมายจับนายปรีชาสถาวรหรือแดงสิงห์ป่าซุงและนายเด๋อหลานชาย แนวทางการสืบสวนพบว่าแดงสิงห์ป่าซุงเป็นเพียงมือปืนรับจ้าง ส่วนตัวผู้จ้างวานถูกพุ่งไปยังชัยขาวผู้มีบารมีไม่ด้อยกว่าเสี่ยหวด ชนวนบาดหมางของสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งอำเภอบ้านบึงมีหลายสาเหตุ เริ่มจากแดงบ้านบึงพี่ชายของชัยขาวซึ่งเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของเสี่ยหวดมุ่งหมายฮุบกิจการที่ทำร่วมกัน และการที่เสี่ยหวดจะส่งคนของตนลงสมัครชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีแข่งกับชัยขาว ศึกชิงอำนาจทางการเมืองอุบัติขึ้น เมื่อหัวคะแนนของชัยขาวถูกยิงตาย แดงบ้านบึงและชัยขาวจึงร่วมกันวางแผนล้างแค้น ในช่วงนั้นเสี่ยหวดเริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาในอำเภอปลวกแดงโดยการกว้านซื้อที่ดินตัดหน้าเจ้าพ่อหลายรายรวมทั้งแดงสิงห์ป่าซุงด้วย ปัญหาระหว่างแดงกับเสี่ยหวดจึงเพิ่มระดับความร้อนแรงขึ้น ช่วงนี้มีข่าวออกมาว่าแดงพยายามส่งลูกน้องตามเก็บเสี่ยหวดหลายครั้งแต่ไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งเจ้าพ่อบ้านบึงรู้ข่าว ประกอบกับความไม่พอใจเสี่ยหวดเป็นทุนเดิม รวมทั้งไฟเขียวจากผู้ที่อยู่เหนือกว่าหลังมีกรณีพิพาทโครงการยักษ์ในอำเภอศรีราชา แดงจึงได้รับการติดต่อจากเจ้าพ่อบ้านบึงให้ร่วมสังหารเสี่ยหวด โดยมีผู้สูญเสียผลประโยชน์เรื่องที่ดินลงขันจ่ายเงินค่าจ้างอีกต่างหากถึง2 ล้านบาท นอกจากนี้เจ้าพ่อบ้านบึงยังส่งสิบโทนอตหรือสมเกียรติน้อยเล็กมือปืนระดับพระกาฬมาร่วมงานอีกด้วย เมื่อพยานหลักฐานมัดแน่นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระจายกำลังกันออกตามล่าตัวแดงสิงห์ป่าซุงพร้อมกับนายเด๋อหลานชายอย่างไม่ลดละ เวลาเดียวกันนั้นหนังสือพิมพ์ก็เสนอข่าวสองน้าหลานถูกมือปืนจากผู้บงการตามล่าปิดปาก สองน้าหลานจึงเป็นที่หมายปองทั้งทางตำรวจและผู้บงการ ต่อมาภายหลังแดงสิงห์ป่าซุงกับเดอลานชัยได้เข้ามอบตัวต่อพลตำรวจตรีชลอเกิดเทศ และถูกกันตัวไว้เป็นพยาน ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกุมมือปืนที่ร่วมกันฆ่าเสี่ยฮวดได้เกือบครบ พลิกปูมหลังตระกูลสิงห์ป่าซุงเริ่มจากนายเสงแซ่ลีเดิมเป็นชาวไร่อ้อยอยู่ที่บ้านหัวกุญแจตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ต่อมาเริ่มขยายกิจการไปทำธุรกิจค้าไม้ในเขตป่าลึก รอบรอยต่อระหว่างเมืองชลบุรีกับระยอง พร้อมๆกับการกว้านซื้อที่ดินในเขตอำเภอปลวกแดง ซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงกิ่งอำเภอที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ นายเสงพาลูกๆรวม6คนหนึ่งในนั้นคือแดงพร้อมด้วยเล็กหมื่นจิตนักเลงดังแห่งบ้านบึงซึ่งสมัยนั้นเป็นมือปืนรุ่นใหม่ที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งเข้ามาเสริมบารมี อีกทั้งบุตรชายคนโตรับราชการเป็นสหรับใช้ใกล้ชิดนายพลระดับบิ๊กคนหนึ่งอิทธิพลและบารมีของนายเสงจึงเริ่มเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆประกอบกับเป็นคนใจนักเลงทั้งครอบครัวต่อสู้อิทธิพลในท้องถิ่นชนิดตาต่อตาฟันต่อฟัน จนสามารถยืนหยัดขึ้นเป็นเจ้าพ่อปลวกแดงได้สำเร็จ แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อของคนในตระกูลสิงห์ป่าซุงหลายชีวิตรวมทั้งตัวนายเสงเองก็ไม่เว้นโดยถูกมือปืนย่านหนองมน บุกยิงเดี่ยวสิ้นชื่อในร้านกาแฟต่อมาในโป้ลูกชายอีกคนก็ถูกยิงเสียชีวิตกลางตลาดชลบุรี คนในตระกูลสิงห์ป่าซุงปิดฉากชีวิตตัวเองด้วยคมกระสุนจนเหลือเพียง4คนพี่น้องเท่านั้น โดยมีเจือและแดงกับน้องชายอีก2คน ร่วมกันสานต่อเจตนารมณ์ของผู้เป็นพ่อสร้างอาณาจักรสิงห์ป่าซุงจนกลายเป็นไร่มหึมาเนื้อที่กว่า 3,000 ไร่ในอำเภอปลวกแดง การเติบโตของตระกูลสิงห์ป่าซุงภายใต้การนำของเจือและแดงอุบัติขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมๆกับความรุนแรง โดยพฤติกรรมของสองพี่น้อง ได้ตกอยู่ในสายตานายตำรวจมือปราบอย่างผู้กองธานีโดยตลอด จึงเกิดการกระทบกระทั่งกันบ่อยครั้ง จนกระทั่งแดงสิงห์ป่าซุงได้เข้าไปสนิทสนมกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และได้รับการอุ้มชูเป็นบุตรบุญธรรมจึงได้มีคำสั่งย้ายผู้กองธานีออกจากพื้นที่ แต่ก็ถูกคู่อริเก่าอย่างเสี่ยอ้วนปลวกแดงพ่อค้าใหญ่ปลุกระดมชาวบ้านเดินขบวนยับยั้งการย้ายผู้กองธานี ส่งผลให้เจือสิงห์ป่าซุง ควงปืนบุกเดี่ยวเข้าไปหาเสี่ยอ้วน และเกิดการดวลปืนกันขึ้น ฉากดวลปืนระหว่างสองผู้ยิ่งใหญ่ปลวกแดงจบลงด้วยการจบชีวิตของคนทั้งคู่สมใจอยาก แดงสิงห์ป่าซุงจึงเป็นนักเลงปืนผู้เดียวที่ยืนหยัดสร้างอาณาจักรสิงห์ป่าซุงพร้อมอุปการะน้องชายอีก2คนโดยมีนักเลงปืนคู่บารมีของตระกูลอย่างเล็กหมื่นจิตคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ห่างๆต่อมาผู้กองธานีพลาดท่าถูกยิงตายตำรวจจับแดงสิงห์ป่าซุงเป็นผู้ต้องหา ต่อมาศาลได้ยกฟ้องแดงถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำจังหวัดระยอง ตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงอิทธิพลบารมีของแดงสิงห์ป่าซุงก็กึกก้องกระหึ่มยุทธจักรนักบูภาคตะวันออก หลังจากที่แดงสิงห์ป่าซุงยอมเป็นพยานให้ตำรวจจัดการกับมือปืนและผู้บงการฆ่าเสี่ยหวด ก็มีข่าวลือสะพัดออกมาว่าแดงถูกกำหนดวันตายเรียบร้อยแล้วจากเจ้าพ่อบางคนซึ่งเกรงว่าคดีเสี่ยหวดจะลามมาถึงตัว จากจุดนี้เองทำให้แดงประกาศตัวชนกับผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคตะวันออกเพราะรู้ตัวดีว่าถึงอย่างไรก็ถูกหมายหัวแล้ว จึงตัดสินใจจะประลองกำลังกันสักตั้ง โดยรวบรวมสมัครพรรคพวกสะสมอาวุธขยายอิทธิพลของตนเอง ยิ่งกว่านั้นมีข่าวว่า แดงสรรหามือปืนเตรียมจัดการกับเจ้าพ่อหลายคนเป็นการชิงลงมือก่อนที่ตัวเองจะโดนเก็บ ส่วนอีกทางหนึ่งแดงเขาพึ่งพลตำรวจตรีชลอเกิดเทศที่อ้าปีกปกป้องเต็มที่ในฐานะพยานปากเอก ซึ่งถ้าหากแดงเป็นอะไรไปผู้ที่เสียหน้าก็คือพลตำรวจตรีชลอนั่นเอง แต่ในที่สุดแดงก็หนีชะตากรรมชีวิตของตัวเองไม่พ้น เมื่อนั่งมาในรถปิกอัพโดยมีมือปืนคุ้มกัน และคนขับรถออกจากบ้านลูกน้องคนหนึ่งในอำเภอพนัสนิคมเพื่อกลับไร่สิงห์ป่าซุง รถเคลื่อนตัวมาได้ประมาณ100 เมตร มีรถบรรทุก10 ล้อจอดอยู่ข้างทางพุ่งออกมาขวางหน้าพร้อมๆกับเสียงปืนชนิด M79 หรือปืนยิงลูกระเบิดดังออกมา2 นัดซ้อน กระสุนพลาดเป้าไปอย่างฉิวเฉียด แต่ทีมฆ่าที่เหลือก็ระดมยิงหากระสุน M16 และอาก้าถล่มใส่รถของแดงจนพรุนทั้งคัน แดงสิงห์ป่าซุงและน้องๆอีก2 คนไม่มีโอกาสแม้จะชักปืนยิงตอบโต้กลับไป โดยกลายเป็นศพเสียก่อน การตายของแดงสิงห์ป่าซุงทำให้พลตำรวจตรีชลอเกิดเทศถึงกับเต้นผางด้วยความโกรธเพราะเป็นพยานปากสำคัญในคดีฆ่าเสี่ยหวดที่ตัวเองให้ความคุ้มครองอยู่ เมื่อมาถูกเช็คบิลเช่นนี้ทำให้เสียหน้าอย่างมาก มือปราบพระกาฬถึงกับเสนอตัวขอมาทำคดีนี้เองพร้อมทั้งแฉรายละเอียดต่างๆซึ่งแดงนำมาปรึกษาหลังถูกขู่ฆ่าหลายครั้ง พลตำรวจตรีชลอประกาศออกมาทันทีว่าการตายของแดงสืบเนื่องมาจากการเป็นพยานในคดีฆ่าเสี่ยหวด ซึ่งเท่ากับเป็นการหักหลังในกลุ่มมือปืนด้วยกันเอง และสร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าพ่อใหญ่อย่างมาก ยิ่งในช่วงก่อนเกิดเหตุแดงอยู่ระหว่างการขยายอิทธิพลเพื่อชนกับเจ้าพ่อใหญ่และอีกหลายเจ้าพ่อหลังจากที่ก่อนหน้านี้แดงพยายามเข้าเคลียร์ปัญหา เรื่องที่ต้องเป็นพยานในคดีฆ่าเสี่ยหวดแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จจึงต้องใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟันตอบโต้กลับไปบ้าง พลตำรวจตรีชลอชี้ชัดอีกมาว่าทีมฆ่าชุดนี้เป็นชุดเดียวกับที่สังหารเสี่ยหวดโดยมีผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคตะวันออกเป็นผู้บงการ นอกจากนี้ยังแสดงความต้องการเข้าไปลุยล้างเมืองชลบุรีจัดการกับบรรดาเจ้าพ่อและผู้มีอิทธิพลให้สิ้นซาก แต่ความต้องการของมือปราบพระการต้องเป็นหมันเมื่อถูกเบรกจากหน่วยเหนือห้ามเข้าไปเหยียบในพื้นที่ชลบุรีเด็ดขาดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจท้องที่จัดการกันเอง ทำให้พลตำรวจตรีชลอถึงกับฟิวขาดโยกสีเดียวกันเอง หลังจากแดงสิงห์ป่าซุงถูกยิงตายไม่นานนักเจ้าหน้าที่พบศพนายนิคมชาญวิทย์ธรรมสารวัตรกำนันตำบลหนองนางอำเภอพนัสนิคม ถูกฝังอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ4 กิโลเมตร สภาพศพถูกยิงตายด้วยอาวุธสงครามชนิดเดียวกับที่สังหารแดงสิงห์ป่าซุง จากการสอบสวนพบว่าศพดังกล่าวเป็นหนึ่งในทีมฆ่าแดงสิงห์ป่าซุงแต่ถูกพวกเดียวกันฆ่าปิดปาก ซึ่งศพนี้สร้างปัญหาจนบานปลายออกไปเมื่อมีความพยายามโยนความผิดทั้งหมดให้กับนายนิคมที่ถูกฆ่าเป็นผู้รับผิดชอบ ในที่สุดหน่วยเหนือก็มีคำสั่งให้หน่วยคอมมานโดกองปราบปราม เข้าล้างบางเมืองชลอย่างเต็มรูปแบบ บ้านของทุกเจ้าพ่อถูกตรวจค้นอย่างละเอียดยิบ ไม่เว้นแม้แต่คฤหาสน์ของเจ้าพ่อใหญ่ ที่น่าสนใจคือลานดินบ้านของเจ้าพ่อใหญ่ ซึ่งใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมยิงปืน เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนและหัวกระสุนปืนที่เชื่อว่า จะมาจากอาวุธสงครามกระบอกเดียวที่ใช้สังหารแดงสิงห์ป่าซุง ช่วงนี้เองเจ้าพ่อใหญ่ออกโรงโต้ข่าวพัวพันคดีฆ่าแดงสิงห์ป่าซุง ปฏิเสธไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งโอดครวญว่าใครตายก็มักมาลงที่ตนเพียงคนเดียว การสืบสวนคดีฆ่าแดงสิงห์ป่าซุงดำเนินไปอย่างเข้มข้น เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่ามือปืนฆ่าแดงสิงห์ป่าซุงเป็นชุดเดียวกับที่สังหารเสี่ยฮวด ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ แดงถูกฆ่าตายหลังจากผู้ต้องหาคดีฆ่าเสี่ยฮวด ได้รับประกันตัวในชั้นศาลได้ไม่ถึง1 เดือน ดูมันเหมือนจะประจวบเหมาะกันเกินไป เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มคลี่คลายคดีได้ทีละน้อย จนทราบรายชื่อมือปืนทั้งหมด และผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นจอมบงการ แต่ก็ยังไม่มีพยานหลักฐานเล่นงานได้ ในช่วงที่คดีกำลังเข้มข้นนี้เองตำรวจก็พบกับทางตัน ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ในที่สุดคดีแดงสิงห์ป่าซุงต้องหยุดชะงักลง โดยไม่สามารถจับผู้ต้องหาได้แม้แต่คนเดียว แม้ว่ากฎหมายจะไม่สามารถเอาผิดกับมือปืนและจอมบงการได้ แต่ในท้ายที่สุด คนที่เดินทางอยู่ในวงการเจ้าพ่อหรือมือปืน ไม่มีทางหนีพ้นชะตากรรมเฉกเช่นแดงสิงห์ป่าซุงไปได้อย่างแน่นอน